โต้ง ทูพี ไม่รู้ว่ายังติดใจ ทำนิวเสียน้ำตาเจ็บขนาดนั้น เสนาหอยลั่นบ้านไม่แตกนะ ทำเอาตกอกตกใจกับอดีตของทั้งคู่ โต้ง ทูพี ขอโทษอีกครั้ง ไม่รู้ว่ายังติดใจ ทำนิวนภัสสรเสียน้ำตาเจ็บขนาดนั้น เสนาหอยถาม บ้านไม่แตกนะ รายการ Mask Singer สิบสอง ล่าสุด อี พี ที่ สี่ หลังจากมีการเฉลยหน้ากากคิงโพดำ คือโต้ง ทูพี นั่นเอง แต่เรื่องที่ทำเอาทั้งรายการสนอกสนใจอยากรู้ขึ้นมาเลย เมื่อนิวนภัสสรหรือนิวนิวจิ๋ว ซึ่งเปรยว่าโต้งเคยทำให้เสียน้ำตา ทำเอาหลังเปิดหน้ากากออกมา โต้งเผยถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว นิวบอกว่าแต่เราจำได้นะ โต้งบอกว่าผมไม่รู้ว่ายังติดใจอยู่ ผมอยากจะขอโทษอีกครั้งแล้วกัน วันนั้นที่ผมทำอะไรแล้วที่มันเจ็บขนาดนั้น นิวถึงกับทำท่าก้มหน้าฟุบลงไป ทำหน้าเศร้าจนผู้ร่วมรายการเรียกชื่อนิวกันใหญ่ ร้องอุทานกัน แห่สงสัยเจ็บด้วยหรอ เสนาหอยถึงกับบอกว่า เฮ้ย บ้านไม่แตกนะ ขณะที่กันรีบถามอันนี้เล่าได้หรือเปล่า โดยนิวเล่าว่า คืนนั้นเราเจอกัน แล้วทำท่าพูดอึกอัก เขาชนหนูแล้วเลือดออกที่ปากแค่นั้นเอง นิวปากแตก ทำเอาดีเจนุ้ยถึงกับถาม อยากแตกอีกรอบไหมฮะ นี่เครียดแล้วนะเนี่ย ด้านโต้งขอโทษอีกครั้ง วันนั้นคือมันแตกแบบเลือดแตกจริงๆ มันเยอะมาก เขาก็เจ็บมาก ผมขอโทษจริงๆ ขณะที่นิวเผยความรู้สึกอีกว่า มันเป็นอุบัติเหตุ เจอนิวแต่ละที เขาจะยกมือไหว้ขอโทษตลอดเวลา ทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารัก เป็นความน่ารัก เราไม่ได้อะไรเลย